สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Galaxy Blue วันนี้เราจะมาเล่านิยายเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้วนะคะต่อจากตอนที่แล้วริมุรุเหลือบมองผ่านหางตาแล้วพบว่าชิออนกำลังรับการปฐมพยาบาลจากคุณคากาลิและเหล่าคณะสำรวจสภาพเธอเหมือนยังมีสติดีเพียงแต่ลุกไม่ขึ้นเท่านั้นชิออนมีท่าทีเจ็บใจทว่าเธอกลับทำอะไรไม่ได้เลยไล่ต้อนชิออนได้ถึงขนาดนั้นริมุรุคงดูถูกยูกิไม่ได้อีกต่อไปแล้วแต่อย่างไรก็ตามริมุรุกลับไม่รู้สึกกังวลเลยแม้แต่น้อยอาจารย์ราฟาเอลเคยบอกว่า unique skill ไม่อาจใช้ได้กับ ultimate skill มันเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับความแรงกล้าของดวงวิญญาณสำหรับผู้ที่ลืมตาตื่นขึ้นด้วยพลังอำนาจซึ่งเหนือชั้นเกินกว่า unique skill ที่มีอยู่ในทุกมิติดูเหมือนว่าจะอาศัยแค่ความแข็งแกร่งของจิตใจที่เข้ากันได้เท่านั้นเมื่อความเข้มแข็งทางด้านจิตใจในระดับดังกล่าวมาอยู่ตรงหน้าก็จะไม่ได้รับผลกระทบจาก unique skill ใดๆทั้งสิ้นผู้บรรลุ ultimate skill ย่อมโค่นล้มได้ด้วยผู้บรรลุ ultimate skill เพียงอย่างเดียวเท่านั้นกล่าวคือถึงแม้มาริอาเบลตั้งใจจะถ่ายทอดพลังให้แก่ยูกิเขาก็ไม่อาจเอาชนะริมุรุได้อยู่ดีด้วยเหตุนี้จึงเท่ากับว่าริมุรุได้รับชัยชนะไปแล้วนั่นเองความมั่นใจดังกล่าวของริมุรุกลับต้องถูกทำลายไปอย่างง่ายดายเพียงเสี้ยววินาทีต่อมาจะเอาจริงแล้วนะคำพูดนั้นถูกส่งออกมาพร้อมกับลูกเตะขวาของยูกิมันดูไม่ต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่เลยริมุรุหยุดเขาไว้ด้วยแขนซ้ายอย่างสบายๆชั่วขณะต่อมาตั้งแต่ข้อศอกถึงปลายแขนข้างซ้ายของริมุรุกลับถูกบดขยี้จนแทบจะปีแตกริมุรุทิ้งระยะห่างออกมาทั้งที่ยังตกใจพร้อมกับเผลออ้าปากค้างมองดูแขนของตัวเองอาจารย์ราฟาเอลก็แจ้งขึ้นมาว่าพิศวงเขตแดนครอบจักรวาลของอูริเอลราชันแห่งพันธสัญญาถูกทำลายสันนิษฐานว่าร่างปัจเจกนามยูกิคางูระซากะมีคุณสมบัติพิเศษเกินกว่าปกติ anti skill ผนึกความสามารถริมุรุคิดว่าเดี๋ยวก่อนนะหมายความว่า skill ป้องกันสมบูรณ์ของฉันใช้ไม่ได้ผลกับยูกิงั้นเหรอไม่สิอย่าว่าแต่แค่นั้นเลยดีไม่ดีการโจมตีเกือบทุกอย่างจะถูกทำให้ไร้ผลไปแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ถูกต้อง anti skill เป็นคุณสมบัติเชิงจิตวิญญาณอันจะผนึกทั้งเวทมนต์และ skill สิ่งที่คาดว่าจะใช้ได้ผลมีเพียง art เคล็ดวิชาเช่นวิชาดาบศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นอาจารย์ราฟาเอลตอบริมุรุถ้างั้น Melt Slash สลายเวทสะบั้นวิญญาณจะใช้ได้ไหมคราวนี้ดูเหมือน ultimate skill จะถูกทำลายให้อย่างจังไม่ใช่การแหย่ให้ตกใจเล่นถึงถามหลักการโดยละเอียดไปฉันคงไม่เข้าใจอยู่ดีรู้แต่ว่ามันมีคุณสมบัติที่ร้ายกาจเหลือเกินริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วกล่าวว่านายน่ะไม่ใช่ว่าไม่ได้รับ unique skill หรือความสามารถพิเศษยูกิก็พูดขึ้นมาว่าผมไม่ได้โกหกสักหน่อยก็เคยบอกไปแล้วนี่ครับว่ามีแค่สมรรถภาพทางกายเท่านั้นที่พัฒนาขึ้นแบบผิดปกติริมุรุอยากจะเสยไปว่าอย่ามาล้อเล่นนะเฟ้ยถ้าว่ามันก็จริงอยู่ที่เขาไม่ได้โกหกหรือจะพูดให้ถูกคือต่อให้บ่นใส่ไอ้คนที่ถูกบงการไปก็ไม่ได้อะไรขึ้นมาแต่จะเอายังไงดีทั้งที่การโจมตีของยูกิใช้ได้ผลกับริมุรุแท้ๆแต่การโจมตีของทางนี้กลับสำแดงฤทธิ์ใส่เขาไม่ได้ขืนเป็นเช่นนี้อาจเสียเวลาเปล่าจนเกินไป แถมมาถึงขั้นนี้แล้วคงไม่ใช่เวลามามัวพูดว่าอยากกำลาบเขาทั้งที่ยังมีลมหายใจ ถ้าทำได้ในฐานะมิตรสหายบ้านเดียวกันริมุรุก็ยังอยากจะไว้ชีวิตเขาอยู่ หากเป็นศัตรูโดยที่เจ้าตัวเจตนาเองคงว่าไปอย่าง แต่ที่ทำไปเพราะแค่ถูกควบคุมมันก็น่าเห็นใจเหมือนกัน แต่ทว่ายูกินั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้แบบที่ริมุรุออมมือให้แล้วจะชนะริมุรุเตรียมตัวเตรียมใจแล้วชักโชกุโตะออกมา ใบดาบสีดำสนิทห่อหุ้มด้วยออร่าของริมุรุโห เป็นดาบที่เจ๋งดีนะ ยูกิเอ่ยพลางชักมีดที่เสียบอยู่ตรงเอวด้วยมือขวา จากนั้นถือดาบเล็กกระทัดรัดที่มีคมเพียงด้านเดียวอีกเล่มเอามาไว้ในมือซ้าย การตั้งท่าแบบย่อตัวลง แสดงเอกลักษณ์ของวิชาสองดาบ ซึ่งไม่ใช่สำนักวิชาที่ริมุรุรู้จัก บางทีเนี่ยเป็นแบบฉบับเฉพาะตัวของเขาเองก็ได้ แม้จะช้าไปสักหน่อย แต่ริมุรุเพิ่งเริ่มเข้าใจเมื่อเห็นยูกิตั้งท่าขึ้นมา ริมุรุลนลานที่เวทมนต์กับ skill ใช้ไม่ได้ผล แต่นั่นไม่ได้แปลว่ายูกิจะลบล้างการโจมตีทางกายภาพแต่อย่างใด คุณสมบัติพิเศษผิดมนุษย์มนาอย่าง anti-skill เอง ถ้าหากโดนดาบฟันก็อาจเกิดบาดแผลได้เช่นกัน อย่างนี้เองเหรอ หมายความว่า art ส่วนหนึ่งยังใช้การได้ผลสินะ ในกรณีฉัน แม้แต่การใช้หมัดโจมตียังมาจากอิทธิพลของ skill เพราะงั้นมันจึงแทบใช้การไม่ได้เลย หรือถ้าไม่ห่อหุ้มด้วยออร่าจะให้ผลดีกว่ากันแน่นะริมุรุคิดปฏิเสธ เนื่องจากประเด็นนี้ไม่มีข้อมูลเพียงพอ จึงไม่สามารถหาคำตอบที่ถูกต้องได้ อาจารย์ลาฟาเอลตอบริมุรุ รับทราบ ถ้าอย่างนั้นลองใช้งานจริงดูก่อนแล้วกัน ริมุรุคิดเช่นนั้น แล้วถีบพื้นพร้อมกับเหวี่ยงดาบเข้าใส่ยูกิ ในชั่วพริบตาเขาปัดป้องได้ด้วยดาบที่มือซ้าย ยูกิรับความว่องไวของริมุรุได้อย่างสบายๆ สมกับที่มีสมรรถภาพทางกายสูง ทว่าริมุรุผ่านประสบการณ์ปะทะดาบกับฮินาตะมาแล้ว นอกจากจะเป็นประโยชน์ในการพัฒนาทักษะให้กับตัวเอง มันยังทำให้ริมุรุมีความมั่นใจอีกด้วย ริมุรุคาดเดาไปถึง 2-3 กระบวนท่า โดยไม่ลนลานแต่อย่างใด แม้ skill ไม่มีผลต่อยูกิ แต่นั่นไม่ได้เกี่ยวกับการคาดการณ์การโจมตีในอนาคต เพราะมันแค่เพียงการคาดคะเนการเคลื่อนไหวของยูกิ ด้วยทักษะคำนวณของอาจารย์ลาฟาเอลเท่านั้น ดูเหมือนว่ายูกิจะใช้ดาบมือซ้ายป้องกันจุดสำคัญของร่างกาย ในขณะที่ใช้มีดมือขวาในการโจมตี ตามปกติคงคิดว่ามันควรจะต้องกลับกัน แต่เรื่องนี้ย่อมแล้วแต่คน งั้นหากจะเอ่ยถึงประสิทธิภาพของอาวุธ ทั้งสองเล่มล้วนทำมาจากโลหะเวทความบริสุทธิ์สูง โลหะมีวิวัฒนาการทำให้คุณสมบัติพัฒนาสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดด ระดับของมันจัดว่าสูงที่สุดแม้แต่ในบรรดาไอเทม unique เผลอๆอาจเทียบเท่าระดับ legend เลยทีเดียว ถึงแม้จะยุ่งยาก แต่ริมุรุก็ค้นพบอะไรบางอย่างที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน แจ้งเตือน anti-skill ใช้ไม่ได้ผลกับอาวุธ อาจารย์ลาฟาเอลแจ้งเตือนต่อริมุรุ ไม่น่าเชื่อว่ายูกิเมื่อมีอาวุธอยู่ในมือจะอ่อนแอกว่า มันอาจเป็นเรื่องดีสำหรับริมุรุ แต่สำหรับยูกิแล้วนั่นคงเป็นจุดบอดของเขา การโจมตีธรรมดานั้นไม่น่ากลัวเลย ถ้าหากมีการป้องกันสมบูรณ์ ริมุรุตัดสินใจลองตั้งรับการโจมตีจากยูกิฮ่าฮ่าประมาทแล้วนะครับคุณริมุรุ ยูกิกล่าว ริมุรุแกล้งทำเป็นว่า ดาบถูกปัดป้องจนเสียหลักเปิดช่องให้กับเขายูกิเสียบมีดแทงราวกับจะถูกดูดเข้ามาท่าทางมีดเล่มนี้จะเป็นของพิเศษเหมือนกันมันยืดหดได้และทำให้การกะระยะของริมุรุผิดเพี้ยนสำหรับอีกฝ่ายนี่คงเป็นช่องโหว่ให้ชิงเล่นงานภายในเสี้ยววินาทีแต่ทั้งหมดนั่นเป็นไปตามการคำนวณของริมุรุทั้งสิ้นเขาเล็งริมุรุที่หัวใจพร้อมปักมีดลงมาตรงเป้าพอดีริมุรุได้สัมผัสและตรวจสอบมันมีดเล่มนี้อาบยาพิษร้ายแรงที่อาจส่งผลถึงจิตใจหากโดนแทงเข้าจริงๆแม้แต่ตัวริมุรุเองคงได้รับความเสียหายไปแล้วทว่าเหตุการณ์สมมุติดังกล่าวกลับไม่มีความหมายอะไรเลยอ้าวน่าเสียดายนะโดนหมัดต่อยยังเจ็บกว่าเลยริมุรุกล่าวเช่นนั้นโกหกหน้ามั่วซั่วเกินไปแล้วยูกิเบิกตากว้างสบถคำด่าออกมาไม่ใช่หน้าที่ของริมุรุที่จะต้องฟังเขาริมุรุปล่อยการโจมตีที่เพิ่งคิดค้นได้ไปหนึ่งหมัดแบบไม่พูดไม่จา Storm Break ท่าสะบั้นวายุคลั่งมารทมิฬศาสตร์ผสมระหว่างเวทมนต์กับวิชาดาบอันมีต้นแบบมาจากเมลสแลชของฮินาตะเวทมนต์ที่ใช้คือเวทมนต์สายวายุคลั่งของเวโดล่าราชาแห่งวายุคลั่งเวทมนต์ของเวโดล่าน่ากลัวตรงที่จะสร้างความเสียหายในรอบสองมากกว่าความเสียหายในรอบแรกร่างกายจะเริ่มแหลกสลายนับจากปากแผลที่โดนโจมตีและกัดกินไปทั่วทั้งตัว Storm Break ก็ทำงานเช่นเดียวกันมันคือท่าไม้ตายที่จะกัดกร่อนพลังชีวิตของอีกฝ่ายแต่ว่าไม่รู้เพราะคุณสมบัติพิเศษผิดปกติของยูกิหรืออย่างไรจึงไม่มีท่าทีว่าร่างกายเขาจะแหลกสลายจากปากแผลได้เลยทั้งที่อกโดนฟันเป็นแผลใหญ่แต่มันยังแลดูยากที่จะบอกว่าอันตรายถึงชีวิตยูกิครวญครางเขม่นมองริมุรุแม้ริมุรุจะพยายามมองทะลุไปถึงภายในแต่กลับถูกหมอกสีดำมาขวางไว้ทำให้มองไม่เห็นเขาโดน skill ละโมบของมาริอาเบลครอบงำจนมิดหากสามารถขจัดปัดเป่ามันไปได้ริมุรุคงไม่จำเป็นต้องปิดบัญชีเขาอีกต่อไปคำตอบถูกยับยั้งโดย anti skill การแทรกแซงถูกขัดขวางอาจารย์ลาฟาเอลตอบริมุรุไม่ไหวงั้นหรอถ้าอย่างนั้นที่ทำได้คงมีเพียงแค่ทางเดียวริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วกล่าวว่าฉันชนะแล้วล่ะอยากปลดปล่อยนายจากการครอบงำของมาริอาเบลอยู่หรอกนะแต่ดูท่าฉันเองก็คงทำอะไรไม่ได้เหมือนกันอาจจะเล่นแรงไปหน่อยแต่อย่าถือโทษโกรธกันล่ะทำให้ยูกิบาดเจ็บเจียนตายจนหมดสติไปและในระหว่างที่เขาไม่รู้สึกตัวริมุรุก็จะไปคิดบัญชีกับมาริอาเบลหากทำเช่นนั้นแล้วพลังครอบงำหายไปได้จะถือว่าเยี่ยมทีเดียวริมุรุตั้งท่าถือดาบจ่อไปทางยูกิน่าเศร้าถึงจะต่อยด้วยหมัดเพียวๆริมุรุก็ทำอันตรายเขาไม่ได้เพราะดูเหมือนว่าพลังส่วนที่ถูก anti skill ทำให้ไร้ผลจะไปหักล้างกับพลังจนอื่นๆต่อให้คิดว่าเรื่องแบบนี้มันบ้าชัดๆแต่นั่นแหละคือคุณสมบัติพิเศษของยูกิริมุรุตั้งใจจะกะจังหวะให้ใกล้ที่สุดแล้วออกแรงลงในดาบเพื่อหักดาบของเขาโชคดีนักที่ดาบของริมุรุไม่พังง่ายแบบนั้นแต่ถึงอย่างไรถ้าหากใส่แรงมากเกินไปก็อาจกลายเป็นว่าหั่นยูกิขาดตามกันไปด้วยแทนการกะแรงนั้นยากเหลือเกินและแล้วขณะที่ริมุรุกำลังกลับสันดาบมาไว้ด้านหน้าพร้อมกับเตรียมลงดาบอยู่นั้นเองโปรดรอก่อนค่ะดิฉันอยากขอให้ท่านช่วยไต่ตองเรื่องสังหารท่านยูกิด้วยเถิดคุณคากาลิร้องตะโกนเมื่อหันไปดูเธอก็ผุดลุกวิ่งเข้ามาหายูกิเฮ้ยมันอันตรายนะเขาโดนมาริอาเบลควบคุมอยู่ริมุรุกล่าวไม่หรอกค่ะไม่เป็นไร หากเป็นท่านยูกิผู้มีจิตใจแกร่งกล้าขนาดนั้นไม่มีทางที่แรงใจของเขาจะพ่ายแพ้ให้กับเด็กผู้หญิงนั่นหรอกค่ะคุณคากาลิมองข้ามคำเตือนของริมุรุแล้วเข้าไปก่อร่างยูกิพร้อมด้วยชาวคณะสำรวจผู้ติดตามถูกต้องใช่แล้วล่ะหัวหน้ากิลไม่ได้อ่อนขนาดนั้นหรอกน่าใช่เลยครับเขาน่ะมักจะเยือกเย็นอยู่เสมอและจะไม่แสดงความอ่อนแอออกมาให้เห็นเป็นอันขาดคนแบบเขาต่อให้อยู่ตัวคนเดียวก็จะเข้าไปเอาชนะมังกรเพื่อวางมาดเท่ต่อหน้าพวกเราด้วยชาวคณะสำรวจกล่าวออกมาเช่นนั้นถ้าทางยูกิจะได้รับความเคารพรักพอตัวทีเดียวเล่นปกป้องกันแบบนี้ริมุรุจึงดูเป็นคนเลวไปเลยแหมถ้ามันจบเรื่องโดยไม่ต้องฆ่ากันฉันก็อยากทำอยู่แล้วล่ะแต่ว่านะนี่ไม่ใช่เวลามาพูดจาอ่อนหัดแบบนั้นหรอกฉันน่ะกำลังเลือกวิธีการที่คิดว่าดีที่สุดสำหรับสถานการณ์นี้อยู่ยังไงเล่าดูสิขนาดดาบยังจะฟันแบบหันคมเข้าไปอีกด้านเลยเนี่ยนะคอยดูให้ดีล่ะริมุรุนึกพลางกวาดสายตามองพวกคุณคากาลิทุกคนต่างพากันโผล่เข้าใส่ยูกิพลางพร่ำบอกกับเขาต่างๆนานาถ้าทำเช่นนี้แล้วลบล้างอำนาจของมาริอาเบลได้ก็คงไม่มีใครต้องมาลำบากหรอกแต่ว่าริมุรุก็กล่าวว่าฉันเองก็ไม่คิดจะฆ่าเขาอยู่แล้วเพราะงั้นตรงนี้ด้วยตั้งใจจะเตือนให้พวกเขาไม่เข้ามาขวางไม่อยากจะเชื่อเลยว่าทันใดนั้นเองพะพวกนายยูกิพึมพำออกมาพร้อมกับสีหน้าบิดเบี้ยวแลดูทรมานแจ้งเตือนยืนยันความเปลี่ยนแปลงของปัจเจกนามยูกิคางูระซากะการแทรกแซงจิตใจจากละโมบได้รับการแก้ไขแล้วอาจารย์ลาฟาเอลแจ้งเตือนต่อริโมรุฮะเดี๋ยวสิมันได้ผลทันตาเห็นเหมือนกับเล่นตามสถานการณ์พาไปได้ขนาดนี้เชียวริมุรุเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่ก็มั่นใจว่าจิตสังหารได้หายไปจากยูกิแล้วอย่างแน่นอนโกหกหน้าริมุรุคิดเช่นนั้นแต่ก็ทำได้เพียงแค่ยอมรับผลที่เกิดขึ้นในเมื่อยูกิกลับมาเป็นคนเดิมแล้วศัตรูตัวฉกาจที่เหลือก็มีเพียงมาริอาเบลและเคออสดากอนดูเหมือนว่าผมจะทำให้คุณต้องลำบากขอโทษด้วยนะครับแต่ช่วยได้เยอะเลยล่ะครับคุณริมุรุยูกิเอ่ยขึ้น นายปลอดภัยก็ดีแล้วริมุรุคุยกับเขาด้วยท่าทีราวกับไม่เคยคิดว่าถึงตายไปก็คงช่วยอะไรไม่ได้นี่ก๊อปตะรีบจัดการให้เสร็จสักทีสิริมุรุเปลี่ยนเรื่องสำเร็จได้ด้วยการเอาลมไปลงที่ก๊อปตะจากนั้นการปะทะก็เป็นอันสิ้นสุดลงในทันใดชิออนปลอดภัยดีดูเหมือนว่าผลของ anti skill ของยูกิจะไม่ได้อยู่ชั่วนิรันดร์พอเวลาผ่านไป skill ฟื้นฟูความเร็วสูงก็กลับคืนมาริมุรุเคยจ้องยูกิเขม็งด้วยอารมณ์โกรธเป็นฟืนเป็นไฟแต่เอาเถอะจะอารมณ์อร่วยให้แล้วกันหน้าขายหน้านักข้าเองก็ยังฝึกฝนไม่พออยู่เลยหลังจากหัวเสียชิออนก็เริ่มซึมริมุรุหยวนหยวนให้กับท่าทีนี้อีกหนว่าช่างมันเถอะพร้อมปลอบประโลมเธอว่าโอกาสหน้ายังมีส่วนก๊อปตาน่ะหรอข้าอธิบายให้คนนี้ฟังแล้วนะครับว่าคุณเกรนด้ายังมีชีวิตอยู่แต่เขาไม่ยอมฟังข้าเลยก๊อปตาอิดโรยอย่างหนักสำหรับก๊อปตาผู้ใช้พลังของลันก้าได้อย่างช่ำชองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั้นคนอย่างลามะไม่ใช่ศัตรูของเขาเลยจิตวิญญาณการต่อสู้ของก๊อปตากับสุดยอดสัญชาตญาณของลันก้าเมื่อทั้งสองสิ่งนี้มารวมกัน ก๊อปตาในร่างมนุษย์หมาป่าจึงได้เก่งกาจเหลือล้น ท่าทางรันก้าเองก็น่าจะยังมีสติดีอยู่ เขาจึงรับหน้าที่เฝ้าระวังสรรพสิ่งรอบข้าง เมื่อได้ยินว่าพวกเขาแบ่งหน้าที่กันสู้แล้ว มันฟังดูเหมือนความสัมพันธ์ของริมุรุกับอาจารย์ลาฟาเอลเลยล่ะ ริมุรุถึงได้เข้าใจว่าเขาแข็งแกร่งจริงๆ ส่วนเหตุผลที่ก๊อปตาต่อสู้อย่างยากลำบากนั้น เพราะเขาดันไปเอะใจว่าลามะ คู่ต่อสู้กำลังเครื่องร้อนจ้องจะล้างแค้นให้เกรนด้า ด้วยความเป็นคนใจดีก๊อปตาเลยตัดสินใจว่าจะไม่ฆ่าอีกฝ่าย ส่วนทางด้านลามะ ริมุรุวานอาจารย์ลาฟาเอล ให้ช่วยลบล้างการแทรกแซงจิตใจอยู่ เขาใช้พลังวิญญาณมากจนเกินไป แต่ดูท่าจะยังไม่ถึงแก่ชีวิต การรับรู้ยังอยู่ดี แถมน่าจะยอมเชื่อแล้วว่าเกรนด้าปลอดภัย หากนี่ไม่ใช่อีกเรื่องหนึ่ง ที่ริมุรุรู้สึกโล่งใจ มันคงเป็นความจริงที่น่าเศร้าทีเดียว เอาล่ะ ไม่มีเวลามามัวเอ้อระเหย ริมุรุคิด การสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงยังคงเกิดขึ้นอยู่ ซึ่งแปลว่ามิริมยังผนึกเคออสดากอนไม่สำเร็จ ริมุรุอยากเข้าไปช่วยเสริมโดยไว คุณริมุรุ ผมจะไล่ตามมาริอาเบลที่เพ่นหนีไปเอง ยูกิเอ่ยขึ้น ถึงจะพูดอย่างนั้นก็เถอะ แต่ว่ายูกิบาดเจ็บ อ้าว หายแล้วเหรอ ริมุรุคิดแล้วกล่าวว่า ไม่บาดเจ็บแล้วหรอ ยูกิก็ตอบว่า ใช่ครับ เพราะคากาลิรู้วิธีใช้เวทมนต์เยียวยาหา ทำไมถึงพูดอย่างกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาสามัญขนาดนั้น ริมุรุคิดแล้วถามว่า เดี๋ยวก่อนสิ ไม่ใช่ว่าเวทมนต์ใช้กับนายไม่ได้ผลหรอกหรอ ยูกิก็ตอบว่า อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเปิดปิดคุณสมบัตินี้ได้นะครับ ริมุรุเหนื่อยใจจนพูดไม่ออกทีเดียว ถึงยูกิจะพูดพลางหัวล้อล่า แต่แบบนี้มันขี้โกงชัดๆเลยไม่ใช่หรอ ฮินาตะเองก็มีคุณสมบัติชำระล้างแก่นเวท ถ้าว่าเธอเปิดปิดเองไม่ได้ ยูกิมี anti skill ที่ดูท่าจะเอาเรื่องไม่เบาแท้ๆ แล้วยังสามารถควบคุมการเปิดปิดได้ตามใจนึกอีกหรอ ไม่มีเหตุผลสุดๆไปเลย เอาเถอะ เรื่องนั้นก็ส่วนเรื่องนั้น กลับมาที่ข้อเสนอของยูกิ ริมุรุคิดเช่นนั้นแล้วถามว่าชนะไหวไหม ยูกิก็ตอบว่าถ้าไม่ประมาทก็สบายมากครับ จะว่าไปโดนบงการตามอำเภอใจแบบนั้น เดิมพันด้วยศักดิ์ศรีแล้วผมก็ยอมไม่ได้หรอก คุณคากาลิก็พูดขึ้นมาว่า ดิฉันเองก็ขอไปด้วยคน เป้าหมายของมาริอาเบล เกรงว่าจะเป็นการทำลายโบราณสถานแห่งนี้ ในโบราณสถานโซมะที่ดิฉันเคยสำรวจ ก็มีเครื่องปฏิกรณ์มนตา ซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเคยถูกใช้ในการขับเคลื่อนเมือง และนครนี้มีโครงสร้างที่ท่าทางคล้ายคลึงกัน ถ้ามันถูกทำให้คลั่งขึ้นมา ที่ตรงนี้ทั้งผืนอาจจะหายไป ดิฉันตระหนักดีว่ามีแต่ตัวเองเท่านั้นที่จะหยุดยั้งมันได้ค่ะ ริมุรุก็ถามว่ามาริอาเบลจะทำให้เครื่องนั่นคลั่งขึ้นมาอย่างนั้นหรอ คุณคากาลิก็ตอบว่าเครื่องนั่นแค่ถ่ายพลังเวทเกินขีดจำกัดก็ไม่เสถียรแล้ว นอกจากนี้ยังเป็นโบราณวัตถุที่ไม่ได้ใช้งานมานาน ใครเล่าจะรู้ว่ามันจะทำงานยังไง ริมุรุคิดว่าโบราณวัตถุที่ว่านั่นจะหลงเหลืออยู่หรือเปล่าก็ยังไม่แน่ชัด แต่ถ้าเกิดคาดการถูกก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ไม่เบา ริมุรุก็กล่าวว่ารู้ส่วนประกอบของมันหรือเปล่า คุณคากาลิก็ตอบว่าดิฉันตรวจสอบที่โซมาจนหมดแล้วค่ะ ถึงจะเกิดเหตุไม่คาดคิดแต่ต้องหยุดมันได้แน่ ใบหน้าที่ดูจริงจังของสาวงาม ช่างมีพลานุภาพรุนแรงทีเดียว ริมุรุเริ่มเอนเอียงไปตามแรงมุ่งมั่นที่ทางนั้นส่งมา แต่ไม่ใช่เพราะเหตุผลอย่างว่าหรอกนะ ริมุรุก็กล่าวว่าถ้างั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกนายแล้ว ยูกิฝากด้วยล่ะ ยูกิก็ตอบว่า ครับ ผมจะเอาคืนเรื่องเสียหน้าเป็นเท่าตัวเลย ยูกิท่าทางไม่ยินดียินร้าย เขาดูเปลี่ยนไปด้วยความมั่นใจ ด้วยเหตุนี้ยูกิกับคุณคากาลิจึงสะกดรอยตามมาริอาเบลไป ริมุรุก็กล่าวว่าชิออนก๊อปตะ พวกนายนำสมาชิกทุกคนไปรวมตัวกันกับพวกดาร์กเอลแล้วก็ช่วยคุ้มครองพวกเขาให้ทีก๊อปตะก็ตอบว่ารับทราบครับชิออนก็ถามว่าแล้วท่านริมุรุล่ะคะริมุรุก็ตอบว่าฉันจะไปช่วยสมทบกับมิริมอีกแรงขืนไม่รีบมีหวังได้โดนเคออสดราก้อนโจมตีเข้าแน่ถึงมิริมจะพยายามยื้อไว้แต่แค่ลูกหลงก็เรื่องพอตัวแล้วริมุรุไม่มีเวลามาพูดจาใจเย็นแต่จะลงมือทันทีหลังจากตัดสินใจเรื่องที่ต้องทำได้แล้วเช่นนั้นข้าขอไปด้วยคนชิออนกล่าวไม่อนุญาตเธอรักษาแผลภายนอกแล้วก็จริงแต่ภายในยังคงเสียหายอยู่อีกอย่างฉันฝากปกป้องทุกคนด้วยล่ะริมุรุตอบชิออนรับทราบค่ะชิออนดูขัดใจแต่เธอก็ยอมรับแต่โดยดียูกิกับคากาลิไล่ตามมาริอาเบลไปยังใจกลางสุสานอย่างรวดเร็วจากนั้นริมุรุเองก็มุ่งหน้าไปเสริมกำลังให้กับมิริมโดยฝากชิออนและก๊อปตะจัดการเรื่องที่เหลือและก็ขอจบตอนที่175เพียงเท่านี้ติดตามตอนต่อไปใน EP หน้าฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ